อันนี้ผมก็ตามมาถ่ายขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งตรงจุดตัด ด้านทิศใต้ของสถานีราชบุรี นะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ออกสถานีราชบุรี มาแล้วนะครับ Rapid Train number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกกรุงเทพอภิวัฒน์มา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ก็จะถึงที่สุไหงโกลก สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ที่ได้ยินเสียงก็ไม่ต้อง ตกใจหรือสงสัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงน้องของผมนะครับ ขวัญใจมหาชนชาวใต้ ไม่ใช่ อืม พ่วงมาสิบห้าคันนะครับ สถานีต่อไปเพชรบุรีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ